สวัสดีครับพี่น้อง <coughs> ตอนนี้บ่าย 3 โมงครับ รถติดยาวแล้วครับ เส้นโคราชขอนแก่นครับติดยาวแล้วครับ รถเคลื่อนตัวไปได้ช้ามากครับ คาดว่า6 โมงเนี่ยจะติดหนักกว่านี้ครับ ไปดูพี่น้องบรรยากาศครับ โอ้ติดยาวเลยครับ คนที่เดินทางมาไกลๆก็ต้องมาติดอยู่ช่วงนี้แหละ ติดประมาณ10 กิโลได้นะครับเนี่ย ผมอยู่ฝั่งตรงข้ามครับไม่อยากข้ามไปครับมันอันตรายครับ ขาเข้ากรุงเทพนะครับ ขาเข้ากรุงเทพรถติดมากครับ โอ้โห ถ้า6 โมงเนี่ยก็ ขยับแทบไม่ได้แล้วครับ จะเคลื่อนตัวช้านี่ก็ช้าแล้วครับเนี่ยรถเยอะมาก คนที่ผ่านไปผ่านมาคนที่จะเข้ากรุงเทพเนี่ยต้องทำใจครับ เรือเลี่ยงได้ก็เลี่ยงไปเส้นอื่นครับ ถ่ายพี่น้องดูบรรยากาศ บริเวณบ้านทุ่งสำริดครับ ช่วงเลยตลาดแคมาครับ พี่น้องที่อยู่ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ดผ่านมาทางนี้ก็ต้องทำใจครับ หรือมีทางเลี่ยงได้ก็เลี่ยงครับ ถ้าไม่อยากติดนาน ช่วงเลยตลาดแคมาครับติดนักเลย รถเคลื่อนตัวได้ช้า วันนี้เสาร์ที่4นะครับ เสาร์ที่4เราพรุ่งนี้ช่วงเย็นเนี่ยจะนักเลยครับเพราะว่าคนจะแห่เข้ากรุงเทพ เพื่อจะไปทำงาน รอวันต่อไปมันเป็นวันจันทร์พอดี คนก็จะกลับวันอาทิตย์ หรือวันอาทิตย์ช่วงเย็นน่ะจะติดแบบนึบเลยแหละ พี่น้องที่จะเดินทางเข้ากรุงเทพวันพรุ่งนี้ต้องทำใจนะครับ ถ้าใครมีเส้นทางเลี่ยงได้ก็เลี่ยงครับ ถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็ต้อง ทำใจครับ ใจเย็นๆครับใจเย็นๆครับใส่รถใส่ถนนครับช่วงเนี้ย ใจเย็นๆครับ รถเคลื่อนตัวได้ช้าแล้วนี่เพิ่งเริ่ม3 โมงนะครับ ถ้า4 โมง5 โมงก็จะหนักกว่านี้ครับ บางคนมาจากบ้านไกลมาจากต่างจังหวัด ไกลๆก็จะมาติดอยู่ช่วงนี้แหละครับ รถส่วนตัวจะเยอะครับ รถโดยสารทุกวันนี้ไม่มีใครค่อยอยากขึ้นครับ มีรถกันหมดทุกคน ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ทุกคนที่เขามาติดตามผมก็สามารถช่วยข้ามมาม่าผมหนึ่งเซนครับ ช่วงปีใหม่ผมจะอัปเดตสถานการณ์การใช้รถ ใช้ถนนครับ แต่หลังปีใหม่ไปแล้วภาวะปกติแล้วผมก็จะ เข้าสู่โหมดทำมาหากินครับ หาอยู่หากินครับ ขอบคุณทุกคนครับที่เข้ามารับชมคลิปของผมครับ